Masticatory Muscle Myositis MMM โรคกล้ามเนื้อเคี้ยวอาหารอักเสบในสุนัข วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 วันนี้มาดูน้องโฮป เจ้าของบอกว่าน้องมีอาการน้ำลายเหนียวก็เลยให้กินน้ำ ปรากฏว่าพบว่าจอล็อก อ้าปากไม่ได้ สุนัขมีอาการกระวนกระวาย พยายามที่จะบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะอ้าปากได้ จากภาพเอ็กซเรย์ไม่พบความผิดปกติใดๆ สุนัขได้ถูกวางยาสลบและสัตวแพทย์พยายามที่จะอ้าปากสุนัขแต่ไม่เป็นผล วันที่ 6 มีนาคม 2566 ประมาณ 1 อาทิตย์ถัดมา สุนัขได้รับการให้ยาทางเลือก และฉีดสเตียรอยด์ไป 1 เข็ม ทำให้สุนัขเริ่มอ้าปากได้นิดหน่อย แต่ยังไม่สามารถทานอาหารเม็ดได้ ต้องนำอาหารมาแช่ให้นิ่ม สุนัขไม่สามารถขยับกรามเคี้ยวอาหารได้ เขาพยายามรับประทานอาหารโดยการกลืนเข้าไป สุนัขเริ่มสามารถส่งเสียงร้องได้ วันที่ 20 มีนาคม 2566 2 อาทิตย์ถัดมา อาการของสุนัขคงที่ขากรรไกรอ้าได้ประมาณ 2 เซนติเมตร จึงตัดสินใจให้ยาสเตียรอยด์ต่อเนื่อง หลังจากให้ยาสเตียรอยด์ไปประมาณ 1 เดือน พบว่าสุนัขมีอาการตาเหลือง หรือเรียกว่าเป็นดีซ่าน จึงทำการตรวจเลือดเพิ่มพบว่าค่าเอนไซม์ตับขึ้นสูงและค่าตับอ่อนบ่งไปถึงภาวะตับอ่อนอักเสบ จึงค่อยๆทำการลดยาสเตียรอยด์ลงร่วมกับการให้ยาทางเลือก สุนัขได้รับการให้สารน้ำเข้าเส้นเลือด และการให้ยาบำรุงตับเข้าเส้นเลือดประมาณ 2 อาทิตย์ร่วมกับยาทางเลือกอาการของสุนัขดีขึ้นตามลำดับ วันที่ 25 เมษายน 2566 ประมาณ 1 เดือนครึ่ง สุนัขอ้าปากได้ 3 เซนติเมตร ค่าเอนไซม์ตับลดลง แต่ยังไม่ได้อยู่ในระดับปกติ สุนัขติดพยาธิเม็ดเลือดจากทางเห็บ ซึ่งได้รับยาฆ่าพยาธิเม็ดเลือดเพิ่มเติม วันที่ 5 พฤษภาคม 2566 ประมาณ 2 เดือน สุนัขได้รับการเจาะหนองที่ข้างลำตัวด้านขวา และได้รับยาปฏิชีวนะเพิ่มเติม สุนัขได้รับยาสเตียรอยด์ลดลง และคาดว่าจะหยุดยา ปัจจุบันน้องได้รับยาบำรุงตับและยาทางเลือกเป็นหลัก เราจำเป็นต้องหยุดยาสเตียรอยด์เนื่องจากว่าน้องได้รับผลข้างเคียงจากการใช้ยาค่อนข้างเยอะ ยาทางเลือกจึงเป็นทางเลือกสำหรับสุนัข วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ประมาณ 2 เดือนครึ่ง สุนัขอ้าปากได้ประมาณ 5 เซนติเมตร สุนัขมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น สามารถใช้ลิ้นเลียอาหารและน้ำได้เหมือนปกติ